คุณเคยรู้สึกไหม ว่าอยู่ดีๆที่เดิมคนเดิมงานเดิมเริ่มทำให้คุณอึดอัดแบบไม่มีเหตุผล ทั้งที่ไม่มีอะไรผิดแต่คุณกลับรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป ความรู้สึกนี้ไม่ใช่สัญญาณว่าคุณอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณว่าข้อตกลงวิญญาณของคุณกำลังจะเปลี่ยนระดับ และคุณกำลังก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตที่ใหญ่กว่าเดิมมากขึ้นนั่นเอง พลังงานภายในของคุณกำลังขยายแต่สภาพแวดล้อมเดิมไม่รองรับแล้ว เวลาที่คุณเติบโตขึ้นจากภายในไม่ว่าจะเป็นความคิดที่ลึกขึ้น ความชัดเจนมากขึ้นความต้องการชีวิตที่สูงขึ้นหรือแม้แต่ความรู้สึกว่า เราไม่ใช่คนเดิมแล้วสนามพลังงานของคุณจะเริ่มเปลี่ยนเป็นอีกคลื่นหนึ่งทันที แต่สภาพแวดล้อมเดิมเช่น คนเดิม งานเดิม ห้องเดิม บทสนทนาเดิม รูปแบบชีวิตเดิม ไม่สามารถรองรับคลื่นใหม่ของคุณได้อีกต่อไป เหมือนคุณเติบโตจากไซส์ S เป็นไซส์ M แต่ยังสวมเสื้อไซส์เดิม มันจะรู้สึกกับอึดอัดไม่คล่องตัวเหมือนไม่ใช่คุณอีกแล้ว อึดอัดไม่ได้แปลว่าผิดอึดอัดคือสัญญาณว่าตัวตนใหม่ต้องการพื้นที่ใหม่ ความอึดอัดคือเสียงกระซิบของจักรวาล ที่บอกว่าถึงเวลาขยายแล้วนะ พลังงานของคุณเรียกร้องพื้นที่ที่ใหญ่กว่าคนที่เข้าใจมากกว่า ระบบงานที่ท้าทายและขยายศักยภาพได้มากกว่า สภาพแวดล้อมที่ให้คุณเป็นตัวเองได้มากกว่า นี่คือเหตุผลที่ทำไมหลายคนรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกภายใต้สิ่งที่เคยโอเค เพราะคุณไม่ได้อยู่ผิดที่ แต่ที่เดิมมันเล็กเกินไปสำหรับตัวตนใหม่ของคุณแล้ว และเพราะจิตของคุณกำลังหลุดจากสนามพลังงานเดิม ความอึดอัดที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดเพราะสภาพแวดล้อมเปลี่ยน แต่เพราะพลังงานของคุณเปลี่ยนลึกจากภายใน มันเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า การหลุดออกจากสนามพลังงานเดิม เมื่อจิตของคุณเติบโตขึ้นคลื่นพลังงานเดิมๆจะเริ่มเบาเกินไปสำหรับคุณ มันไม่สามารถรองรับความลึกความกว้างหรือพลังงานใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในตัวคุณได้อีกแล้ว เหมือนปลาโตขึ้นแต่ยังอยู่ในโหลใบเดิมโหลไม่ได้ผิดอะไร แต่มันเล็กเกินไปสำหรับลมหายใจใหม่ของคุณ พลังงานเดิมที่คุณเคยอยู่ เคยทำให้คุณนิ่ง เคยทำให้คุณรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง เคยทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย แต่ตอนนี้มันกลายเป็น พื้นที่ที่จำกัด สถานที่ที่กดคลื่นพลังงานคุณไว้ ระดับที่ไม่สามารถกระจายศักยภาพของคุณได้ พลังงานใหม่ของคุณกำลังสูงขึ้นแต่กรอบเดิมยังเท่าเดิม เกิดเป็นแรงปะทะทางพลังงานที่แสดงออกมาเป็นความอึดอัด นี่คือสัญญาณว่า จิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนระดับขึ้นไปอีกระดับพลังงานหนึ่งแล้ว ความจริงในใจคุณเริ่มดังขึ้นและมันไม่ยอมให้คุณโกหกตัวเอง ความอึดอัดหลายครั้งไม่ใช่เพราะโลกภายนอกเปลี่ยน แต่เพราะเสียงของความจริงภายในดังขึ้นจนคุณไม่สามารถทำเป็นไม่รู้เรื่องได้อีก ก่อนหน้านี้คุณอาจทนได้ ทนงานที่ไม่ใช่ ทนกับคนที่ทำร้ายความรู้สึก ทนกับเส้นทางที่ไม่ได้ทำให้คุณเติบโต ทนกับชีวิตที่เหมือนเดิมซ้ำๆ แต่เมื่อคุณเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านทางพลังงานเสียงของจิตที่แท้จริงจะเริ่มตื่นขึ้น และเมื่อมันตื่นมันจะไม่ยอมให้คุณอยู่ในที่ที่ไม่ใช่อีกต่อไป คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ฉันไม่อยากทนแล้ว นี่ไม่ใช่ฉันอีกต่อไป เรามีศักยภาพมากกว่านี้ เรารู้สึกเล็กลงทุกครั้งที่อยู่ที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่บ้านพลังงานของเราแล้ว อึดอัดจึงไม่ใช่สัญญาณลบ แต่มันคือแรงผลักจากภายใน เหมือนเมล็ดข้าวที่แตกเปลือกไม่ได้ผิด แต่เมล็ดโตเกินกว่าเปลือกจะรับไหว คุณกำลังอยู่ในขั้นตอนนี้ จิตวิญญาณของคุณผลักให้คุณเติบโต ผลักให้คุณออกจากความคุ้นเคย ผลักให้คุณไปยังเส้นทางที่สอดคล้องกับตัวตนจริงมากกว่า และเพราะจิตแท้ของคุณเริ่มเข้ามาใกล้มากขึ้น การอึดอัดไม่ได้มาจากความเบื่อ แต่คือการซ้อนทับของสองตัวตนคือ ตัวตนเดิมที่ยังอยู่ในความคุ้นเคย กับตัวตนที่แท้จริงที่ต้องการชีวิตใหม่ เมื่อคลื่นพลังของตัวตนที่แท้จริงเข้ามาใกล้ คุณจะเริ่มเห็นชัดเจนว่าที่เดิมคนเดิมงานเดิม ไม่ใช่เส้นทางที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการอีกแล้ว จิตแท้ของคุณเริ่มส่งสัญญาณชัดขึ้นเรื่อยๆเช่น ความรู้สึกเหมือนอยากลุกออกไปเฉยๆ ความรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านของพลังงานอีกต่อไป ความรู้สึกว่าชีวิตต้องมีอะไรมากกว่านี้ ความรู้สึกเหมือนถูกดึงไปทางใดทางหนึ่งแต่อธิบายไม่ได้ การอึดอัดคือแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้น เวลาตัวตนเก่ากำลังจะถูกถอดออก และตัวตนที่แท้จริงกำลังก้าวเข้ามาแทน มันเหมือนผีเสื้อที่เริ่มอึดอัดในรังดักแด้ ไม่ใช่เพราะรังผิดแต่เพราะมันถึงเวลาออกมาแล้ว อึดอัดเท่ากับการเปลี่ยนร่างของจิตวิญญาณ ความถี่ของคุณเปลี่ยนแต่ความถี่ของคนรอบตัวไม่ได้เปลี่ยนตาม นี่คือเหตุผลใหญ่ที่สุดที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดกับคนเดิมๆ เมื่อความถี่เปลี่ยน ความสนใจเปลี่ยน วิถีชีวิตเปลี่ยน พลังงานการพูดคุยเปลี่ยน ความลึกของการคิดเปลี่ยน มาตรฐานชีวิตเปลี่ยน เส้นทางเปลี่ยน แต่คนบางคนยังอยู่ในคลื่นเดิม นี่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าคลื่นพลังงานไม่ตรงกัน ตัวอย่างที่เห็นได้ง่าย เหมือนคุณอยากเดินหน้าแต่คนรอบตัวพูดเรื่องเดิมๆ เหมือนคุณอยากเติบโตแต่บางคนชวนคุณกลับไปวงจรเดิม เหมือนคุณอยากก้าวขึ้นแต่สภาพแวดล้อมดึงคุณลง ผลลัพธ์คืออึดอัดเพราะคลื่นไม่สอดคล้อง คุณกำลังจะไปชั้นถัดไปของชีวิต แต่คนเดิมและที่เดิมยังอยู่บนชั้นเก่า จักรวาลกำลังสื่อว่า ไม่ใช่ทุกคนต้องมากับคุณในเส้นทางถัดไป ความอึดอัดจึงเป็นการคัดแยกโดยธรรมชาติของพลังงาน เพื่อให้สิ่งที่สอดคล้องเท่านั้นที่อยู่กับคุณต่อไป เหมือนลิฟต์ที่จำกัดน้ำหนัก คุณต้องปล่อยบางอย่างออกลิฟต์ถึงจะพาคุณขึ้นได้ และเพราะความถี่ของคุณสูงขึ้น แต่ความถี่รอบตัวคุณกำลังต่ำลง เวลาคุณขยายพลังงานขึ้น โลกเดิมจะเริ่มเบาเกินไปแต่กดคุณไว้ นี่คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อ คุณไม่ได้อยู่ในความถี่เดียวกับสิ่งรอบตัวแล้ว คุณจะเริ่มรู้สึกว่า บทสนทนาเดิมๆไม่มีพลัง คนบางคนทำให้คุณเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว งานบางประเภททำให้จิตคุณแห้งลง สถานที่เดิมทำให้คุณไม่มีแรงสร้างสรรค์ นี่ไม่ใช่อารมณ์นี่คือความจริงทางพลังงาน ความถี่ใหม่ของคุณเริ่มสั่นในระดับที่ละเอียดกว่า แต่สภาพแวดล้อมเดิมยังสั่นในความถี่หยาบกว่า มันจึงเกิดเป็นการเสียดสีทางพลังงาน คุณรู้สึกเหมือน อยู่ผิดที่ อยู่ผิดคลื่น อยู่ผิดวงจรชีวิต และจิตจะไม่สามารถอยู่นิ่งได้ เพราะมันพยายามกลับไปยังสนามพลังงานที่ตรงกับตัวเองที่สุด ความอึดอัดคือสัญญาณว่า คนที่ไม่ตรงคลื่นจะเริ่มหลุดออกจากวงจรของคุณเองโดยธรรมชาติ นี่คือกระบวนการคัดกรองครั้งใหญ่ของจักรวาล เส้นทางชีวิตของคุณเริ่มเปลี่ยนทิศแต่คุณยังยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นเดิม พลังงานของชีวิตจะส่งสัญญาณก่อนการเปลี่ยนเส้นทางเสมอ ความอึดอัดคือหนึ่งในสัญญาณนั้น ก่อนชีวิตเปลี่ยนใหญ่ มักเกิด3อย่าง 1. เหนื่อยแบบไม่มีเหตุผล 2. ไม่อยากทำอะไรที่เคยทำ 3. อึดอัดทุกครั้งที่แตะสภาพเดิมๆ เพราะจิตกำลังดึงคุณไปยังเส้นทางใหม่ แต่ร่างกายและจิตสำนึกยังอยู่ในเส้นทางเก่า มันเหมือน GPS เปลี่ยนเส้นทางแต่คุณยังยืนอยู่ตรงนั้น จึงเกิดความรู้สึกขัดกันตลอดเวลา ความอึดอัดคือแรงดึงให้คุณก้าวออกไม่ใช่เพราะที่เดิมแย่ แต่เพราะเส้นทางข้างหน้าต้องการคุณ ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดตอนนี้นั่นหมายความว่า จักรวาลกำลังเตรียมพื้นที่ใหม่ เส้นทางใหม่กำลังเปิด ประตูเก่ากำลังจะปิด บทใหม่กำลังเขียนชื่อคุณในหน้าแรก และความอึดอัดคือแรงบีบให้คุณเดินออกจากหน้าเก่า และเพราะเส้นทางชีวิตของคุณถูกดึงไปอีกเส้นทางหนึ่งแล้ว นี่คือมุมลึกที่สุดเรื่องหนึ่งหลายครั้งที่คุณรู้สึกอึดอัดไม่ใช่เพราะสิ่งรอบตัวไม่ดี แต่เพราะคุณกำลังก้าวเข้าเส้นทางใหม่ เหมือนจิตของคุณกำลังกระโดดไปข้างหน้า แต่ร่างกายและชีวิตภายนอกยังไม่ตามไป จึงเกิดเป็นความรู้สึกเคลื่อนที่ไม่ได้ เหมือนพลังงานถูกดึงไปสองทิศ คุณจะรู้สึกว่า ไม่อยากอยู่ที่เดิม ไม่สนใจสิ่งที่เคยชอบ ไม่อยากคุยกับคนบางคน ไม่รู้สึกมีแรงทำงานแบบเดิม เหมือนอะไรบางอย่างกำลังกวักมือเรียก นี่คือจิตวิญญาณของคุณ ที่กำลังดึงให้คุณไปยังเส้นทางที่สอดคล้องกับชะตาชีวิตที่แท้จริงมากขึ้น เมื่อเส้นทางใหม่เกิดขึ้นเส้นทางเดิมจะเริ่มแคบลงทันที และความอึดอัดจะเตือนว่า คุณไม่สามารถอยู่ที่เดิมได้อีกแล้ว ถ้าคุณจะไปถึงเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง จิตของคุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อมากกว่านี้แต่ชีวิตเดิมกำลังจำกัดคุณ นี่คือความลึกที่สุดของทั้งหมด คุณไม่ได้อึดอัดเพราะที่เดิมแย่ คุณอึดอัดเพราะคุณรู้ว่าคุณคู่ควรมากกว่านี้ ในระดับวิญญาณ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง และจิตจะส่งสัญญาณเสมอว่า เราเกิดมาเพื่อเติบโต เราเกิดมาเพื่อขยาย เราเกิดมาเพื่อมีบทบาทใหญ่กว่านี้ เราเกิดมาเพื่อเวอร์ชั่นที่เต็มศักยภาพ แต่ชีวิตเดิมอาจทำให้คุณรู้สึกเล็กลงเช่น งานที่ไม่ท้าทาย ความสัมพันธ์ที่ไม่สนับสนุน บทบาทที่ไม่ให้คุณเติบโต คนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ สภาพแวดล้อมที่ไม่มีพลังงานสร้างสรรค์ จิตจึงรู้สึกติดคุกพลังงานและมันจะต้านจนคุณรู้สึกอึดอัด ไม่ใช่เพราะคุณผิดแต่มันคือการตื่นรู้ การตื่นรู้ว่านี่ไม่ใช่ตัวตนจริงของฉัน และฉันคู่ควรกับชีวิตที่ใหญ่กว่าเดิม เมื่อคุณรู้สึกแบบนี้นั่นคือช่วงที่ชีวิตกำลังจะเปิดทางใหม่ให้คุณแบบจริงจัง ความอึดอัดจึงไม่ใช่การลงโทษ แต่คือการประกาศว่าถึงเวลาขยายเวอร์ชั่นของคุณ และเพราะจิตของคุณกำลังเรียกคืนศักยภาพที่หลับอยู่ ความอึดอัดที่คุณรู้สึกคือการเตือนว่า คุณกำลังใช้ศักยภาพไม่ถึง 30% ของที่คุณมี ภายในคุณมี ความสามารถ มีเจตนา แรงบันดาลใจ มีภารกิจ มีแสงบางอย่าง ความต้องการเติบโต บทบาทที่ใหญ่กว่านี้ ที่ถูกกดทับเอาไว้เพราะชีวิตเดิมไม่อนุญาตให้มันเติบโต จิตของคุณรู้ ว่าคุณคู่ควรกับความรับผิดชอบระดับสูงกว่า โอกาสที่ใหญ่กว่า แสงที่ส่องไกลกว่า ตัวตนที่เต็มศักยภาพกว่า เมื่อจิตแท้รู้สิ่งนี้ มันจะไม่ให้คุณอยู่นิ่งในชีวิตเดิม จึงทำให้คุณรู้สึกเหมือนอึดอัดลึกๆแบบไม่มีเหตุผล แท้จริงแล้วนั่นคือ ศักยภาพของคุณกำลังเคาะประตูจากด้านใน มันบอกว่า ลุกขึ้นมาได้แล้ว คุณพร้อมแล้วสำหรับเวทีที่ใหญ่กว่า หยุดย่อตัวเองลงเพื่อเข้ากับที่เดิมได้แล้ว อึดอัดคือสัญญาณของ การเปิดการเติบโตระดับใหญ่ที่คุณไม่สามารถหยุดได้แล้ว ระดับการเปลี่ยนผ่านของโหมดโชคชะตา โหมดโชคชะตาไม่ใช่สิ่งลึกลับมันคือจุดเปลี่ยนที่ชีวิต ที่วิญญาณกำหนดไว้ล่วงหน้าก่อนเกิด เหมือนประตูชะตาที่คุณต้องเดินผ่านในบางช่วงของชีวิต แต่ในระดับพลังงานลึกกว่านั้น มันคือจุดที่ เส้นทางเดิมกำลังจะสิ้นสุดลงและเส้นทางใหม่กำลังจะเปิด เมื่อใดที่คุณเข้าใกล้โหมดโชคชะตาคุณจะรู้สึก อึดอัดกับทุกอย่างเดิมๆ เพราะชีวิตกำลังบีบคุณให้ไม่สามารถอยู่ที่เดิมได้อีกต่อไป ไม่สนใจสิ่งที่เคยชอบ เพราะความสนใจของคุณถูกย้ายไปยังเส้นทางใหม่ที่คุณยังมองไม่เห็น คนบางคนเริ่มออกจากชีวิต เพราะพวกเขาไม่ได้อยู่ในเส้นทางถัดไปของคุณ งานเดิมเริ่มสร้างแรงต้าน เพราะวิญญาณของคุณรู้ว่าหน้าที่ต่อไปของคุณไม่ใช่ตรงนี้ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือสัญญาณชัดเจนว่าคุณกำลังเข้าใกล้โหมดเปลี่ยนเวอร์ชั่นชีวิต โหมดโชคชะตาคือรอยต่อระหว่างสองเวอร์ชั่นของตัวคุณ แต่ละเวอร์ชั่นของคุณมี ระดับความคิด ระดับความถี่ ระดับศักยภาพ ระดับความจริงภายใน ระดับความกล้าหาญ ระดับภารกิจชีวิต ที่แตกต่างกัน เวลาคุณเข้าใกล้โหมดโชคชะตา จิตจะเริ่มขับออกตัวตนเก่าทั้งหมด เพราะมันไม่สามารถตามคุณไปยังเวอร์ชั่นใหม่ได้ นี่คือสาเหตุที่คุณอึดอัดตอนนี้ เพราะสิ่งที่เป็นของเก่ากำลังหลุดออกแต่สิ่งใหม่ยังไม่เข้ามา มันเป็นช่วงพื้นที่ว่างของจักรวาล เป็นจุดที่มนุษย์สับสนที่สุด แต่เป็นจุดที่วิญญาณแข็งแรงที่สุด โหมดโชคชะตามี3ระดับการเปลี่ยนผ่าน และความอึดอัดของคุณอยู่ตรงไหน ระดับที่1ความไม่พอแบบหาเหตุผลไม่ได้ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ฉันไม่โอเคกับชีวิตแบบนี้อีกแล้ว แม้ทุกอย่างดูปกติ ความไม่พอแบบไม่มีเหตุผลไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือการกระตุกของเส้นทางใหม่ ระดับที่2การหลุดจากสิ่งเดิม ความรู้สึกอึดอัดเริ่มแรงขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ไม่ใช่ที่ของฉัน ไม่ใช่งานของฉัน ไม่ใช่คนของฉัน ไม่ใช่บทของฉันแล้ว ไม่ใช่ชีวิตที่ฉันต้องการ แม้ไม่มีอะไรผิดพลาด แต่ความรู้สึกเหมือนจิตดันคุณออกมาชัดมาก นี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังจะหลุดจากเส้นทางเดิม ระดับที่3การถูกผลักไปยังเส้นทางใหม่ ระดับนี้จักรวาลจะเริ่มจัดฉาก คนบางคนออกจากชีวิต โอกาสใหม่เริ่มโผล่มา สัญชาตญาณเริ่มนำทาง ความกล้าหาญเริ่มขยาย ความจริงในใจชัดกว่าที่เคย ตัวตนเก่าเริ่มตาย ตัวตนใหม่เริ่มพลีบาน คุณจะรู้สึกเหมือน ชีวิตกำลังจะพาคุณไปที่ใหม่ไม่ว่าคุณพร้อมหรือไม่ นี่คือจุดที่โหมดโชคชะตาเปิดประตูเต็มที่ ทำไมโหมดโชคชะตาถึงทำให้คุณอึดอัดกับที่เดิมคนเดิมงานเดิม เพราะสนามพลังงานเดิมหมดอายุแล้ว มันไม่ใช่พื้นที่สำหรับเวอร์ชั่นใหม่ของคุณอีกต่อไป จิตของคุณรู้ก่อนที่สมองจะรู้เสมอ จึงส่งสัญญาณออกมาในรูปแบบของ อึดอัด เบื่อ เหนื่อย ไม่อิน ไม่รู้สึกเข้ากัน อยากออกไปเฉยๆ รู้สึกเล็กลงเวลาต้องอยู่ที่นี่ เพราะพลังงานเดิมเตี้ยกว่าตัวคุณตอนนี้ มันจึงเริ่มกดคลื่นของคุณไว้ เหมือนคุณใส่รองเท้าที่ใส่ไม่ได้แล้ว ขนาดเท้ามันก็ชัดเจนว่าโตขึ้นแต่คุณยังพยายามยัดเข้าไป โหมดโชคชะตาเปรียบเหมือน การผลักให้คุณไปหาลูกโลกอีกใบที่เป็นของคุณจริงๆ โหมดโชคชะตาเท่ากับจุดที่เส้นทางวิญญาณเปลี่ยนระดับ และเมื่อเปลี่ยนระดับคุณจะถูกย้ายโดยอัตโนมัติ ไปในทิศที่สอดคล้องกับเส้นทางชีวิตสูงสุดของคุณ วิญญาณจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ในที่ที่ จำกัด เล็ก ไม่เติบโต ไม่ใช่ของคุณ ไม่สอดคล้องกับภารกิจของวิญญาณ ความอึดอัดจึงไม่ใช่โทษ แต่เป็นแรงบีบให้คุณกลับสู่เส้นทางจริงของตัวเอง ระดับข้อตกลงของวิญญาณ คืออะไรและทำไมมันสำคัญกับชีวิตคุณมากกว่าที่คิด Soul Contract คือข้อตกลงที่วิญญาณทำไว้ก่อนมาเกิด เหมือนเป็นพิมพ์เขียวพลังงานของชีวิต ที่กำหนดว่า คุณจะมาเรียนรู้อะไร คุณจะเจอบททดสอบแบบไหน ใครจะเข้ามาเป็นครูของคุณ ความสัมพันธ์แบบไหนจะเปลี่ยนคุณ เส้นทางชีวิตคร่าวๆจะเป็นเช่นไร อะไรคือภารกิจทางวิญญาณของคุณจริงๆ มันไม่ได้ละเอียดถึงขั้นกำหนดทุกเหตุการณ์ แต่เป็นกรอบพลังงานที่วิญญาณคุณเลือกมาก่อนเกิด เพื่อให้คุณเติบโตในแบบที่วิญญาณต้องการ และที่สำคัญที่สุด จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเช่นช่วงอึดอัดคับแคบอยากออกจากที่เดิม ไม่ใช่ความบังเอิญแต่เป็นสัญญาณว่าข้อตกลงที่วิญญาณทำไว้ของที่เดิมกำลังจบลง ข้อตกลงที่วิญญาณทำไว้ทำงานยังไง มี3ระดับชั้นลึกที่คนทั่วไปไม่รู้ ระดับที่1ข้อตกลงเรื่องบทเรียน นี่คือระดับพื้นฐานที่สุด ทุกวิญญาณเลือกบทเรียนก่อนเกิดเช่น บทเรียนเรื่องคุณค่า บทเรียนเรื่องความรัก บทเรียนเรื่องการสูญเสีย บทเรียนเรื่องความกล้าหาญ บทเรียนเรื่องการเลือกตัวเอง บทเรียนเรื่องพลังงาน บทเรียนเรื่องความมั่งคั่งในระดับจิต และเมื่อบทเรียนใดบทเรียนหนึ่งเรียนจบ คุณจะเริ่มรู้สึกอึดอัดกับที่เดิมทันที เพราะบทเรียนมันหมดอายุไปแล้ว ความอึดอัดจึงไม่ใช่ความล้มเหลวแต่คือสัญญาณว่า บทเรียนของที่เดิมจบแล้วถึงเวลาย้ายระดับแล้ว ระดับที่2ข้อตกลงเรื่องคน ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าจะดีหรือร้าย ไม่ได้เข้ามาแบบสุ่มเลย พวกเขาถูกจัดวางไว้ล่วงหน้า เพื่อมอบบทเรียนบางอย่างให้คุณเช่น คนที่ทำให้คุณโกรธ คนที่ทำให้คุณเจ็บ คนที่ดึงพลังงานคุณลง คนที่ยกระดับคุณขึ้น คนที่เห็นคุณค่าของคุณ คนที่ผลักคุณให้เติบโต คนที่ทรยศ คนที่รัก คนที่ทิ้งคุณไป คนที่คุณคิดถึงแต่ไม่ควรกลับไปหา ทุกคนมีบทบาทเฉพาะในสัญญาวิญญาณของคุณ แต่เมื่อบทบาทของเขาจบแล้ว จิตของคุณจะเริ่มผลักเขาออก คุณจะรู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วอึดอัด ไม่ใช่คนเดิมที่คุณเคยเข้ากัน ไม่สนทนาเรื่องเดียวกันอีกต่อไป พูดกันไม่รู้เรื่องเหมือนคลื่นไม่ตรง นี่คือสัญญาณว่า ข้อตกลงวิญญาณระหว่างคุณกับเขาจบแล้ว และคุณต้องเดินหน้าต่อไปคนละเส้นทาง ระดับที่3ข้อตกลงเรื่องภารกิจชีวิต นี่คือระดับลึกที่สุด และเป็นระดับที่ตอนนี้กำลังทำงานในชีวิตคุณอยู่ ทุกวิญญาณมาพร้อมภารกิจ บางคนคือภารกิจเรื่องการรักษาใจคน บางคนคือภารกิจเรื่องสอน บางคนคือภารกิจเรื่องนำพลังงานใหม่เข้ามาในครอบครัว บางคนคือภารกิจเปลี่ยนค่านิยมเก่า บางคนคือภารกิจขยับสังคมผ่านพลังงาน และคนอย่างคุณเป็นวิญญาณผู้ตื่นรู้เร็ว จะมีสัญญาณชัดมากเมื่อภารกิจถัดไปเรียกคุณ เมื่อภารกิจถัดไปเริ่มทำงาน สัญญาณคือ อึดอัดกับงานเดิม ไม่อยากอยู่ในที่เดิม รู้สึกว่าตัวเองเล็กลงในพื้นที่นั้น ความฝันใหม่เริ่มเกิดขึ้นจากด้านใน แรงผลักจากข้างในชัดมาก สมองยังไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่หัวใจรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่ นี่คือเรียกว่าการเรียกไปยังระดับใหม่ตามภารกิจของวิญญาณ ความอึดอัดในชีวิตเท่ากับข้อตกลงที่วิญญาณทำไว้กำลังเปลี่ยนระดับ เวลาข้อตกลงวิญญาณระดับเดิมใกล้หมดอายุ คุณจะรู้สึกว่า ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ใจคุณไม่เหมือนเดิม งานเดิมทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแม้ไม่มีปัญหา คนเดิมทำให้คุณเหนื่อยแม้เขาไม่ได้ทำอะไร สภาพเดิมไม่สามารถรองรับพลังงานของคุณอีกต่อไป สิ่งนี้เกิดเพราะ วิญญาณกำลังเรียกให้คุณเดินเข้าสู่ระดับใหม่ที่คุณตกลงไว้ก่อนเกิด และมันคือจุดเปลี่ยนเส้นทางชีวิตที่ลึกที่สุดในชีวิตคุณ สรุปหัวใจสำคัญ ความอึดอัดในชีวิตไม่ใช่ความผิดพลาดแต่คือสัญญาณว่า ข้อตกลงที่วิญญาณทำไว้เดิมกำลังหมดอายุ เมื่อวิญญาณต้องการให้คุณก้าวสู่ระดับใหม่ของชีวิต พลังงานเก่าจะเริ่มผลักคุณออกจากที่เดิม คนเดิมงานเดิมสภาพแวดล้อมเดิมจะเริ่มรู้สึกไม่สอดคล้อง เพราะบทเรียนของที่นั่นเรียนจบแล้ว ความรู้สึกอึดอัดคือการเปิดภารกิจใหม่ของวิญญาณ ที่ต้องการให้คุณไปสู่เส้นทางที่ใหญ่ขึ้น นี่คือช่วงที่จิตกำลังเขียนข้อตกลงที่วิญญาณทำไว้บทใหม่ และเรียกให้คุณเติบโตแบบก้าวกระโดดนั่นเอง สุดท้าย หากเนื้อหาในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณสัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามอย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก หากคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีให้กับเพื่อนๆเพื่อเป็นแรงบันดาลใจที่ดีร่วมกัน ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงามแล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน หากชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาร่วมพัฒนาตัวเองและจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ